สวัสดีครับทุกท่าน ตอนนี้เรากลับมาอยู่กันใน Dark Souls 2 New Game Plus ตะลุยไปกับคาทาริน่า รอบที่แล้วเราจัดการปราบฟูมไนท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวต่อไปเราจะไปสู้กับ Sir Alonne ครับ แต่ต้องขอบอกเลยว่าผมไปสู้กับ Sir Alonne มาแล้ว มีปัญหาในการบันทึกวิดีโอทำให้มัน ต้องมาบันทึกใหม่ครับ สู้ชนะไปแล้วยังดูเดือดเลย เรียกว่าสู้กัน ไปหลายรอบมาก มาวันนี้มาแบบสู้ซ่อมครับ <laughs> ดีนะผมว่า ผมจะคอย backup save ไว้หลังจากที่เราปราบบอสได้ครับ เพื่อที่จะได้เหมือนกับว่าแบบ ผมเคยทำหายอย่างนี้เนี่ย ผมเลย save ไว้ทุกครั้งที่เราชนะ <laughs> ซึ่ง ด้วยการที่ทำแบบนี้ก็เป็นโชคดีของผม ผมไม่ต้องไปเริ่มใหม่ไกล ผมอยากบันทึกภาพตอนที่เราได้สู้กับบอส เขาไว้ ครับมา มันก็จะเศร้าๆหน่อยไปลุยกัน สู้กับ Sir Alonne มันมากครับ แกแบบ ยังไงอ่ะ มันแพ้ชนะวัดกันที่ความไว และความ หากลังเลก็จะเท่ากับพ่ายแพ้ครับ ทำความเคารพก่อน เพราะว่าแกเป็นตัวละครที่เท่มาก และประวัติในตัวละครแกไม่ธรรมดา รอบที่แล้วที่ผมเอาชนะแกได้ ผมใส่ชุดเดียวกับแกครับ แหวนแมวไม่เอา เราไปใส่แหวนอะไรแทนแหวนแมวนะ บูเทียสโตน แหวนมีเยอะไม่ต้องแปลกใจครับ ผมไป trade กับตัวละครเก่าๆ trade ไป trade มา เยอะเลย เยอะเฉยนะละ นี่แหละคือชุดที่ผมไปสู้กับ Sir Alonne ครับ ลุย ในความทรงจำแห่งนี้มีอะไรซ่อนอยู่ เดินทางไม่เหงาเมื่อเราเรียกเพื่อนมาช่วย พี่เอเดล และ เจลอรี่ ฮัลโหล เฮ้ยส่อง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  เฮ้ยไอ้นี่ก็มาส่องด้วยเหรอ เมื่อช่วงก่อนที่ผมยังปั้น SDDS คือกันดั้ม Dark Souls ใช่ไหมครับ ผมว่าตั้งใจกะว่าจะปั้น NPC พวกนี้ขึ้นมาด้วยครับ ผม เลยขอส่องเขาหน่อย รอบที่แล้วก็ส่องไปแล้วล่ะ แต่นั่นแหละครับ วิดีโอมันหายหมดเลย เฮ้อเฮ้อลุย ประมาทไม่ได้ครับ แถวนี้ผมเดินหลายรอบอยู่ เดินจนแบบ ยังไงอะ ต้องระวังเป็นพิเศษ เดินจนแบบรู้ละ มันมีอะไรบ้าง เฮ้ย หลุม หลุม เอ้ย อย่าเรียกหลุมครับ เรียกรวมพลัง <laughs> มันยังมีแอบอยู่ เรารู้ หนึ่ง โดนไปหลายรอบแล้วไง จับสเต็ปได้แล้วครับ โว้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  ฝาก NPC ตีกันไป เฮ้ย เกือบ ติดอีกแล้ว รอบก่อนก็ติด NPC แล้วก็โดนมันฆ่าตาย มันทำยังไง มันทำอย่างนั้นเลยครับ เฮ้ย ยืนอยู่ตรงบันได ส่องก่อน เอ้าดื่ม ยืนเฉยๆดิวะ โอ้โห ขาว เฮ้ย เหมือนรู้งาน เหมือนรู้งาน ถ่ายไปทำภาพปกไงล่ะ ไป ลุย เอาดาบหายเลย ไม่ต้องแอบ ไม่ต้องแอบ รอมันมาทางนี้ เอาไปหลังกิ้งก่าไฟดีกว่า ผมจะเปลี่ยนกกฟเป็นกกตครับ นี่กกฟเหรอ กิ้งก่าไฟนี่กิ้งก่าตาย เราเรียกกกต มา เปลี่ยนอีกตัวครับ <laughs> ฝากทางนั้นด้วยเพื่อน เฮ้ย เอ้ย รีบตี มันจะพ่นไฟใส่เพื่อน เรียบร้อย เฮ้ย ทำไมไม่เก็บมันให้หมด NPC กู มัวนิ่ม ไม่ตายด้วย วอม เอื้อ ข้างล่างนี่โค้งอันตรายเลย ซุ้มอันตราย ซุ้มอันตราย มาละ โอ้ลอรี่โดนหนักนะเนี่ย NPC จะตกไหม หลบได้จ้า โดนมาหลายสิบรอบแล้ว เออ ติด เฮ้ย อะไรมันวะ บึ้ม เย้ย โอ้ยโดนลูกหลง โอ้โห ของหล่นนะ ช่างมัน ยังเหลือตัว NPC เราไปโดนไฟครับ ลอรี่ เจลอรี่มาทางนี้ และสุดสายนี้เป็นเซอร์อโล เราตั้งใจจะสู้กับ Sir Alonne ด้วยตัวเราเองคนเดียวครับ bye bye NPC ขอบคุณมาก ดื่มอยู่ ดื่มอยู่ มีคนดื่มอยู่ เบิ้ลขวด2เราจะส่งตอนเขาดื่มนี่แหละแกล้งเขา ดื่มดิ ไม่ดื่มก็ ส่งแขกจ้ะ เอ้าดื่มพอดี ลุยครับสู้กับ Sir Alonne ประมาทไม่ได้ แม้จะเคยสู้กับเขาไปแล้วรอบนึง โว้ย เราอยู่ในความทรงจำนี้นานเกินไปแล้วเหรอ ลุยครับ ต้องจำไว้หากลังเลก็จะเท่ากับความพ่ายแพ้ โอ้โห ดาบแรก 1 2อันนี้ห้ามโดนเด็ดขาด 1 2ค่านี้แรงมาก 1 2 3ห้ามโดนเด็ดขาด ดาบกระชากวิญญาณกระตุกจิตกระชากใจ 1 2รี stamina เฮ้ยห้ามโดนเด็ดขาดกระตุกจิตกระชากใจ 1โอ้โหโดน 1เฮ้ยท่านี้แรงเอาบ้างขอบ้างท่านอาจารย์ 1 2โดนเราโดนมาแล้วเราโดนแบบเต็มพื้นอะ อุ้ย1 2ดื่มเลือด double ดื่ม 1 เราอยู่ในมุมแคบไม่ดี ดื่มก่อนเลย หนึ่ง เอ้ย หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสอง โดดแบบกระตุกจิตกระชากใจ โอ้โหย เอาละ double ดื่ม หากลังเลก็จะพบกับความพ่ายแพ้ หนึ่ง สอง หนึ่ง รีสตามิน่า เอาบ้าง ก็ไม่น่าเลย หนึ่ง หากลังเลก็จะความพ่ายแพ้เซคิโร่บอกมา เพราะว่าท่านอิชินบอกเซคิโร่ไม่ต่อ เสียวเสียวเสียว เห็นอย่างนี้ผมสู้กับแกมาประมาณ20รอบได้ โอ้โห หนึ่งสอง ดื่ม เอ้ยเกือบ หนึ่ง เพื่อหลบได้ มาท่านอาจารย์ ดาบสุดท้าย แรก ชนะแล้ว โอ้ มันจริงๆมันไม่ง่ายขนาดนี้นะครับจริงๆอ่ะคือผมสู้กับแกไปประมาณ 20-30 รอบด้วยได้ แต่นั่นแหละครับที่บันทึกมามันหายหมดเลย เซอร์โลน ในความทรงจำของ Old Iron King บัลลังก์เหล็ก ได้หมุดมาอยู่อันนี้อีกอันหนึ่งผมก็ว่าผมเดินหาทั่วแมป ก็คงไม่เจอหรอก ในที่สุดเราก็ปราบ Sir Alonne ลงได้พร้อมกับมาบันทึกวิดีโอซ่อมครับ เศร้า เศร้าทั้งเรื่องราวของ Sir Alonne และเศร้าที่วิดีโออันเดิมหาย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ตอนนี้ผมต้องไปก่อนละครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบายคาทาลิน่า